นี่คือโหรา
เพตาเผือก
เพตาเผือก สวยมากๆครับผม เมื่อก่อนราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนตอนเขาเล็กๆอะมันก็หลายพันหลายพัน
หลายพันนะครับผม
ตอนเล็กๆนะแต่นี้มันเป็นไอ้ยักษ์แล้วอะ
อืม เป็นยักษ์แล้วนะครับผมโอ้สวยมากครับ
ไอ้ยักษ์เนี่ย
โหราเพชร
เจ้าของสวน
โอ้เจ้าของสวนนะครับ โหราเพตาเผือก อย่างนี้ถ้าเกิดมาซื้อเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวเนี้ย ขายไหม
ไม่มีราคาไม่รู้จะตั้งราคาเท่าไหร่เพราะว่า
ไม่ ไม่รู้จะ
มันขยายพันธุ์ไม่ได้อะผ่าหัวแล้วมันไม่ขึ้น
<laughs> ครับ อืม
ที่แฟนคลับที่สั่งไว้มันไม่ขึ้นแล้วมันก็
ไม่ขึ้น
ออกดอกออกดอกไม่มีเกสร
อ๋อ ครับผม
ออกดอกแล้วไม่มีเกสรไม่สามารถขยายพันธุ์ได้อะเนาะ
สวยมาก อืม
มันก็เลยยังขายไม่ได้เลยตั้งราคาไม่ได้
อันนี้อยู่ในตระกูลอะโลใช่ไหมฮะ
คนอโลอโลคาเซีย
อะ อะโลคาเซียนะครับ
อโลคาเซีย
ยังได้อยู่นะครับยังได้ได้ด้วย
ได้อยู่ราคายังได้อยู่เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ มันขยายพันธุ์ไม่ได้มันยังขยายพันธุ์ไม่ได้ผ่าแล้วมันไม่ขึ้นมันมีต้นเดียวก็เลยไม่ได้ขายเนาะ
อืม อืม เอาดีๆครับพี่สาว คือตอนนี้เราเรายังไม่มีแบ่งปันเนาะ
ไม่มี
ไม่มีแบ่งปัน
จ้ะ
อ๋อ แต่แล้วแล้วเราเราเราจะจะจะมีโอกาสได้แบ่งปันเผื่อแบบ เอฟซี
ถ้ามีโอกาส
มา
ถ้าแตกหน่อขึ้นมาหรือว่าออกดอกมีเม็ดขึ้นมาแบ่งแน่จ้ะ
แบ่งแน่เลยนะครับอ๋อยังไงก็ทักมาได้นะครับ
แบ่งแน่จ้ะ
Facebook ยุพินชาวนาตัวดำๆนะครับ หรือโทรศัพท์นะครับผมเข้ามาพูดคุยนะครับยายพินเป็นคนที่ไม่ถือตัวนะครับยูทูบเบอร์
ถือไม่ไหวแล้วหนักแกหกสิบกว่าแล้วถือไม่ไหวถือไม่ไหว
หนัก <laughs> ครับผมใช่ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณน้องจ๊ะเอ๋นะ
ครับ สวัสดี
ที่พามาที่มาถ่ายช่อง
สวัสดีครับ
สำหรับ YouTube ช่องไหนอยากมาถ่ายมาเลยนะจ๊ะไม่ปิดกั้นจ้า
มาเลย นี่นี่บอนนอกตู้นะครับสวยๆ
เยอะแยะสมอสแม
สวยๆไออันนี้เป็น
เสือพาน
เสือเสือพานนี่เขาแยกหน่อหรือว่าใช้ผ่าหัว
ผ่าหัวก็ได้แยกหน่อก็ได้แต่เขาไม่ค่อยแตกหน่อนะ
ผ่าหัวก็ได้อ๋อได้ ไม่ค่อยแตกหัว
แตกช้าผ่าหัวง่ายกว่า
ต้องต้อง ผ่าหัวง่ายกว่านะครับ สวยนะครับ เสือพานนะครับผม นอกตู้สวยๆนะครับ นี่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 
เยอะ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 
สวยสวยโอ้โหนี่นอกตู้สวยมากครับ <laughs> สิริมงคลนะครับผม
นี่สิริมงคล
ครับมีนอกตู้มีในตู้ แต่ว่าจ๊ะเอ๋มารีวิวแล้วนะ หลายๆครั้งที่เข้ามาชมคลิปนี้อยากดูสวนบอนสีจ๊ะเอ๋มารีวิวแล้วนะครับ เมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อนนะครับผมก็เข้าไปดูได้นะครับ มีเยอะนะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ โชคดีนะครับผมท่านผู้ชม สวัสดีครับ
เก็บอาหารลงก่อน